สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ สวัสดี ตอนนี้ที่ย่าถ่ายคลิปนะคะ ก็เป็นตอนเช้านะคะ ตอนนี้ก็มาถึงที่ทำงานก็เวลาประมาณ เจ็ดโมงนะคะ ก็ส่งลูกขึ้นรถเสร็จ ขึ้นรถนักเรียนนะคะ เสร็จก็มาทำงานนะคะ แล้วรู้สึกว่าง่วงๆเพลียๆก็แวะซื้อกาแฟนะคะ คาปูชิโน่เย็นนะคะ แก้วหนึ่ง แก้ง่วงนะคะ ก็วันนี้ก็ฝากป้าแม่บ้านฝากซื้อปาท่องโก๋กับสังขยาแถวบ้านป้าเขานะคะ ก็เป็นเจ้าที่อร่อย ยะก็ไม่แน่ใจว่าร้านอยู่ตรงไหน แล้วก็เจ้าของร้านยังไง แต่ก็เคยชิมของป้าแม่บ้านดูอะค่ะ แกซื้อมาทานก็ลองชิมไปชิ้นหนึ่งก็รู้สึกว่าอร่อยกรอบมากเลย แล้วก็เมื่อวานก็ฝากบอกป้าเขาว่า เอ่อ ฝากซื้อปาท่องโก๋กับสังขยาหน่อย วันนี้ป้าเขาก็ซื้อมาให้นะคะ ย่าก็ฝากซื้อไป สามสิบ บาท ปาท่องโก๋ แล้วก็สังขยากล่องละสิบ บาทนะคะ ก็ตอนนี้เพื่อนๆที่ทำงานยังไม่มา แต่ย่ารู้สึกว่าหิวแล้ว ก็นี่ก็กะว่าจะชิมก่อน ชิม นี่สังขยานะคะ แล้วก็ปาท่องโก๋ สามสิบ บาท ถุงใหญ่อยู่นะคะ สังขยาอันละสิบ บาท ก็ฉีก เดี๋ยวฉีกให้ดูใหม่นะ เนี่ย นี่ นี่ใช่ไหมคะ นี่ใช่ไหมคะ ได้ยินเสียงไหม อืม แล้วก็ นี่นะ จุ่มสังขยา อร่อย กรอบมาก ให้ดีนะ กินกับชาร้อนๆนะคะ ชาลิปตันหรือว่าชาร้อนๆ ชานมร้อนอะไรแบบนี้นะ อร่อย แต่บังเอิญวันนี้อะ ยะอยากกินกาแฟ ยะรู้สึกง่วงมาก อืม อร่อย ก็วันนี้จะมาบอกว่า ยะ อัดคลิปไว้หลายคลิปเลย แต่ว่า ยังไม่มีเวลา ตัดต่อคลิป อะไรเลย เพราะว่ายุ่งๆเกี่ยวกับงาน ช่วงนี้งานเยอะ ก็มีคลิปนู่นคลิปนี่ที่ย่าอัดเอาไว้ แต่ว่ายังไม่มีเวลาตัดต่อ มีอยู่หลายคลิปเลยนะที่ย่าถ่ายไว้ แล้วก็ ยังไม่มีเวลาแบบ เอามารวบรวมเป็นเรื่องเป็นราว ก็ไม่ได้เงียบหายไปไหนนะ แต่ว่า ยังไม่มีเวลา เดี๋ยวจะ พยายาม หาเวลานะ หาเวลามาทำคลิปเอาไว้ เพราะว่าคลิปที่ย่าถ่ายไว้ก็มีเยอะมาก ยังไม่มีเวลาแบบ เอามารวบรวมเป็นเรื่องเป็นราว เพราะว่าช่วงนี้งานเยอะแล้วก็ ไม่มีเวลาเลยกลับถึงบ้านก็หกโมงแล้ว อร่อย ก็ ไม่ได้หายไปไหนนะ แต่ก็ จะพยายามนะ พยายาม พยายามทำคลิปอาทิตย์ละครั้ง เนาะ อย่างน้อยอาทิตย์ละหนึ่งคลิป ก็เดี๋ยวทำให้เนาะ ส่วน ส่วนคลิปนี้นะ ไม่ได้ ถ่ายเดือนนี้ อัดทีเดียวเลย ตั้งกล้องใกล้ไปนิดนึง <laughs> ไม่เห็นตรงนี้ ชื่น กล้องแอนสิวชัดมากเลยเม็ดใหญ่ อร่อยนะปลาท่องโก กินกับข้าวต้มเช้าๆก็อร่อยนะ แต่อันนี้คือเป็น คือขนาดทอดเย็นแล้วก็ยังกรอบอยู่ ฝากซื้อป้าเขาแถวบ้าน แถวฝั่งเคหะฝั่งนู้นอะย่าก็ไม่เคยเห็นร้านหรอก แต่ วันนั้นชิมของป้าอันนึงแล้วติดใจ อร่อย อาจจะเงียบนะ เพราะตอนนี้ ประมาณเจ็ดโมง ย่าส่งลูกเสร็จก็แวะซื้อกาแฟอะไรก็ มานั่ง มาที่ทำงานเลย ก็บางทีก็มานั่งเคลียร์งานก่อน เพราะรู้สึกว่า เวลาเรามาทำงานตอนเช้าๆ ช่วงที่แบบ แดดยังไม่จ้า มันรู้สึกว่า สมองปลอดปลอดโปร่ง แล้วก็รู้สึกสดชื่น ไม่ย่าชอบ ชอบมานั่ง เพราะว่า เช้าๆมันจะเงียบ เงียบสงบ เพราะว่า เช้าๆก็จะมี ป้าแม่บ้านแล้วก็แม่บ้านทำความสะอาด ก็เขาจะทำความสะอาดตามห้อง ก็เริ่มทำงานประมาณแปดโมงครึ่ง นะ แต่ช่วงประมาณแปดโมงย่าก็จะประกาศเสียง ประชาสัมพันธ์เสียงไร้สาย ก่อน ประกาศข่าวสารที่ทำงาน ก็หลังจากนั้นก็เริ่มทำงานอีกทีก็แปดโมงครึ่ง แปดโมงครึ่งก็คือทำงาน กาแฟ กาแฟสดอ่ะ มันเป็นกาแฟสด มันเป็นเอ่อ คาปูชิโน่ นะคะ ก็ กินได้ทุกแบบ กาแฟธรรมดาแก้วยี่สิบก็กินได้ กาแฟดำก็กินได้ นะคะ ก็แต่ว่าค่ะ ไอ้กาแฟสดนี่มันดีอย่างหนึ่งคือมันทำให้เราแบบไม่ค่อยง่วงมาก เพราะว่ามันจะเข้มข้น แต่ถ้ากินกาแฟธรรมดาก็คือแบบ สำหรับตัวย่าเองนะย่ายังง่วงอยู่เลยอ่ะมันมันรู้สึกง่วงง่วงง่วงแต่แบบพอกินกาแฟเสร็จเข้าไปแบบมันทำเหมือนเหมือนทำให้เราแบบ ถ้าภาษาใต้คือตาแจ้งตาคือแบบมันทำให้เราแบบหายง่วง เนาะ ก็เนี้ยแก้วนี้กินทั้งวัน น้องก็ถามว่าเอาแก้วขนาดไหน ก็บอกว่าเอาแก้วใหญ่เลยเพราะว่ากินทั้งวันแล้วแบบมันมันทำให้เราไม่ง่วงไม่ไม่เพลียด้วย แต่ถ้ากินกาแฟเย็นแก้วยี่สิบคือบางทีมันมันเอาไม่อยู่มันมันแบบเรายังรู้สึกง่วงแต่อันนี้ก็คือแบบมันก็ทำให้รู้สึกแบบ ตาสว่างตาแจ้งรู้สึกแบบมันไม่ค่อยง่วงเท่าไหร่ เพราะกินรสชาติแบบ บอกน้องเขาว่าไม่เอาหวานมาก เอาแบบเข้มๆ ก็สำหรับวันนี้ก็ มาทักทายแค่นี้นะ ก็ช่วงเช้าก็แวะมาทักทายก็เดี๋ยวจะหาเวลาว่างนะคะทำเอ่อเอาคลิปที่เราถ่ายไว้ก็พยายาม เอามารวบรวมแล้วก็ ลงให้นะคะก็ไม่ได้หายไปไหนนะคะยังทำเหมือนเดิมแต่ว่าช่วงนี้จะยุ่งๆหน่อยค่ะก็ถ่ายไว้หลายคลิปมากเลย เกี่ยวกับธรรมชาติอะไรเยอะแยะเลยทำอาหารอะไรก็มีไป เที่ยวทะเลอะไรก็มีเกี่ยวกับธรรมชาติก็มีแต่ว่า ยังไม่มีเวลา ตัดต่อเลยเพราะว่ายุ่งๆหลายเรื่องนะคะก็เดี๋ยวจะพยายามหาเวลาให้นะ จะทำคลิปลงให้นะคะก็ฝาก กดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะเอ่อ เพิ่งทำคลิปใหม่ๆอาจจะแบบไม่แบบไม่โปรเท่าไหร่นะแต่ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ย่าและลูกๆด้วยนะคะเพื่อที่ย่ากับลูกๆจะได้มีกำลังใจทำคลิปดีๆต่อไปค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ